นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
โอเคค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเห็นแล้วหน้าจอของเราเรียนเรื่อง
คำทับศัพท์และ
ศัพท์บัญญัติ
ก่อนอื่นนะ เรามารู้กันก่อนว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ คือลองอ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ค่ะ
นักเรียนสามารถบอกลักษณะของคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติได้
ข้อ 2 ค่ะ
นักเรียนเขียนคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติได้ถูกต้อง
และข้อ 3
นักเรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน
ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูก่อน ช่วงที่ 1 เป็นช่วงเขียนตามคำบอกนะคะ นักเรียนเอาสมุดขึ้นมานะคะ มีทั้งหมด 10 คำ มีทั้งหมด 10 คำนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะ
น่ารักเนาะ กระเป๋าอะไรแพ็คก็มีเนี่ย
คำที่ 1
โอ้ย ครับ
ดูว่ามีความพร้อมเปล่า
พร้อมครับ เอาเลย
คำที่ 1 อัตโนมัติ
โอ้ easy
อัตโนมัติ วันนี้วันที่ ที่จริงก็เป็นการสืบเนื่องนะคะ จากคาบที่ผ่านมาที่เราเรียนเรื่องอะไรนะ คำที่มาจากภาษาต่างประเทศที่นักเรียนรู้จักกัน มาจากภาษาอะไรบ้างนะ
ภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น อะไรอีก
เกาหลี
บาลีสันสกฤต จีน ถูกไหมคะ และที่ขาดไม่ได้คือภาษาอะไรเนี่ย
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ ใช้อย่างแพร่หลายเลยนะคะ ก็คือภาษาอังกฤษนะคะ เสร็จยัง คำที่ 1 เสร็จยัง
ต่อเลยครับ
ต่อไปคำที่ 2 อัปเดต อัปเดต
อัปเดตที่ต่อต่อ
เราจะไม่บอกนะคะ อันนี้แบบทดสอบก่อนนะคะ ความรู้พื้นฐานนะคะ คำที่ 3 อีเมล อีเมล มีคำเดียวในโลกนี้นะคะ ไม่ใช่อีเมลนะคะ อีเมล อย่าบอกให้เขียนแมวไปเรียบ เมื่อกี้คำที่ 2 คืออัปเดต ปกติก็คือเราใช้เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม แต่พอมาเป็นทับศัพท์ปุ๊บ เขียนยังไงคำที่สี่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกนี่เหรอครับช็อกโกแลต
เรากินอยู่บ่อย
ก็กินไง
ช็อกโกแลต
กินแต่มิ้วอ่ะกลัว
ๆจริงเหรอกินแต่มิ้ว
นะครับกินแต่มิ้ว
ต่อไป คำที่ห้าสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ บางทีเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะมันอาจจะ เสียงกับการเขียนน่าจะไม่เหมือนกัน
สเตเบอร์สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เบอร์รี่เบอร์รี่
คำที่หก คำที่หก ลิงก์ ลิงก์ คลิกลิงก์อะไรเงี้ยลิงก์
คอควาย
ยอยักษ์กะลันเด้อ
คอชี
ค่ะทุกคน คำที่เจ็ด ซีรีส์ ซีรีส์ ดูไหมซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนอะไรเงี้ย
ซีรีส์
อันนี้ยอยักษ์กะลันเลยทุกคน
ซีรีส์เกม อันนี้มุก สบายใจ
สมรสี่กำลัง
ไปกันใหญ่เลยนะคะ คำที่แปด ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง กราฟิก
อะไรดี
กราฟิก
อะไรดีอะ
ไอเสียงกับการเขียนอาจจะ ต่างกันนิดหน่อย
กาแฟเลย
มีฝอฝาด้วยเหรอคะ
ฟอฟัน
เอาฝอฟันมีด้วยเหรอคะ มุกอีกแล้วนะคะ คำที่เก้าอันนี้น่าจะเจอบ่อยแทบทุกวันเลยอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต
คุณเพชรกูครับ
อินเทอร์เน็ต
ถ้าเป็นยุคเก่าเนี่ย เราจะใช้คำว่าอินเทอร์เน็ตแต่ยุคใหม่เราจะใช้อินเทอร์เน็ต
10นะครับ
คำที่10ค่ะดิจิทัล ดิจิทัลอันนี้ออกเสียงตามภาษาไทยเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ดิจิทัล
ขายผ่านนอนหนูไม่เอกลันเลย
ดิจิทัลพอรออันนอน
เสร็จหรือยัง
แล้วครับ
สามารถตรวจด้วยตัวเองเบื้องต้นก่อนเลยนะคะ ดูว่าก่อนเรียนเนี่ย เรามีความเข้าใจคำพวกเนี้ยประมาณเท่าไหร่นะคะ คำแรกเนาะ
เย้ ถูก
ผิด
ไวอะ ใครแบบถูกอ่ะ
น่าจะถูก อันนี้น่าจะถูกเยอะนะ เพราะว่าเจอบ่อยเนาะ
ถูก
เย้
สังเกตตัวสะกดนะคะ
โอ้ ตอเต่านี่หว่า เย้ย คุณจะร้องไห้ คิดเถอะ
มันมีหลักของมันอยู่ ต่อไป
ใครผิดข้อนี้นะ
คำนี้ครูกลัวว่านักเรียนจะใส่การันต์มา
เย้
บนผลิตภัณฑ์เดี๋ยวต่อไปต้องไปดูเนาะ
เย้
ตอนี่แหละเนาะ เออ มันเหมือนมีความควบกล้ำด้วยนะคะ
ผิดหมดเลย
คำต่อไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
ภาษาอังกฤษเหมือนจะลงที่ตัว K นะคะ
กูเขียนคอควายการันต์แน่ ควายแน่บัดตัว
กูอ่านเขาเขียนอย่างนี้เลย คอควายไม่ใช่กระบะ คอควายไม่ไหนวะ
ไปเติมไม้เอกใช่หรือไม่
ถูกสองข้อเลย
หนึ่งข้อ หนึ่งข้อ
โอ้โห
เมื่อกี้หนูบอกเล่นมุกแต่หนูใส่จริงๆ ใช่ไหม
กูลองรู้นี่ไง แต่กูนี่กูเลยแบบ
มา
โอ้โห
เยี่ยม
มีแสงข้อแบบ
จริงๆ ไง
โอ้ย
คำต่อไปหวังว่าน่าจะไม่พลาด
เย้
ถูก
ถูกแล้วกันเนาะ
เหมือนเดิม ตอเต่าสะกดเหมือนเดิม
แสบคอนะกลัว
ไปต่อ ไปต่อเลยนะ
เย้
ยัง
ถูกแล้ว
กูผิด เอาลอเรือผิดเนี่ย
อ่ะ ได้เท่าไหร่ 10 10 10 10 มีไหม
สามครับ
เก้า แปด
ช็อกโกแลต กูเขียนช็อกโกแลตอะ อุ้ย
เจ็ด
อุ้ย
หก
โอ้โห
โอเค น้อยกว่าหก
ก็ผิดสิ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไปเด้อ
เรามาสู่ช่วงที่สองกันเลยดีกว่า
ไหน
ช่วงที่สองคือคำทับศัพท์ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำที่นักเรียนเขียนอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ภาษาไทยแบบจริงๆ ไม่ใช่ไทยแท้
มันมาได้
มันออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษ แสดงว่าเรายืมของเขามา
มันไปตัดเอา
เรายืมของเขามา เรามาดูว่าทำไมถึงเป็นคำทับศัพท์ไปได้นะคะ คำทับศัพท์คืออะไร อ่ะ เราอ่านก่อน
เป็นวิธีการถ่ายรูปคอม
จากภาษา
อังกฤษ
มาเป็น
ภาษาไทย
อังกฤษใช้ยังไง ไทยใช้อย่างนั้น เราเรียกทับเลย เหมือนทับซ้อน พื้นที่ทับซ้อน แต่ไม่ทับนะฮะ ช่วงนี้กำลังดังนะคะ มาดู เราถอดอักษรมาเลย ภาษาแบบเดิมเนี่ย อังกฤษเขาใช้ยังไง เราก็ถอดของเขามา แต่เราจะเปลี่ยนตัวอักษรนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย เขียนที่มันสะดวกกับแก่การอ่าน คนไทยชอบอะไรที่ง่ายๆ ถ้าออกเสียงยากเนี่ย ดิจิทัลอย่างเงี้ย ยาก เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นดิจิทัลอย่างเงี้ย ให้มันง่าย อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย มันยาก มันไม่สะดวกกับจริตของคนไทยอะนะคะ แต่ถ้าคำไหนที่ใช้มานานละ ใช้มานานมาก เช่น เชิ้ต การ์ด แก๊ส เขียนอย่างนี้ เชิ้ตส่วนมากจะผิด ทุกคนจะใส่เป็นไม้ตรีนะคะ เชิ้ต เชิ้ต เชิ้ตกับครูไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นไม้โทประมาณนี้ เรามาดูเมื่อกี้ที่เราพิมพ์อัปเดตเมื่อกี้นะคะ ถ้าตัว T ภาษาอังกฤษเนาะเป็นตัว T ถ้ามันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ภาษาไทยเราจะเปลี่ยนเป็นทอทหารทันที แต่ถ้าตัว T มันตัวสะกดมันอยู่ข้างหลัง เราจะเปลี่ยนทอทหารกลายร่างเป็นตัวอะไรคะ ต่อเต่า เพราะฉะนั้นอัปเดตเมื่อกี้ก็เลยลงท้ายด้วยต่อเต่านะคะ เช่น ทีม เห็นไหมคะ ตัว T อยู่ข้างหน้า ใช้ทอทหารนะคะ โพสต์นะคะ แต่ถ้าอยู่ข้างหลังตัว T เปลี่ยนร่างเป็นตอเต่าทันทีนะคะ ต่อไปนอกจากตัว T แล้วยังมีตัว P นะคะ ถ้าอยู่ข้างหน้าเราจะใช้ตัวอะไรคะ อ๋อ พอพาน เห็นไหมคะ พอพาน แต่ถ้าตัว P เป็นตัวสะกดอยู่ข้างหลัง เราจะเปลี่ยนร่างมาเป็นตัว
ปอปลา
ปอปลานะคะ เช่นคำว่า ผับ เห็นไหมคะ ผับ ผับบาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือโฮเนาะ อัปโหลดเนี่ย แทนที่ตัวนี้จะเป็นพอพาน แต่เราไม่เอา เราเปลี่ยนร่างเป็นปอปลา
ใกล้เลย
นะคะ เนี่ยตัวอย่างคำต่อไป คือคำว่า
แอปพลิเคชัน
ถูกต้องสุดยอดนะคะเหมือนแอปเปิลเลยนะ เราจะไม่ใช้พอพานเด็ดขาดเพราะมันเป็นตัวสะกดนะคะ ใช้ปอปลานะคะคำต่อไป
เครดิต
สังเกตตัวไหน ตัว T อยู่ข้างหลังเปลี่ยนร่างเป็นตอเต่าค่ะถูกต้องค่ะคำต่อไป
เวฟ
ตัวไหนที่เปลี่ยนร่างคะ
ปอปลา
ปอปลาแทนที่มันจะเป็นพอพานใช่ไหมคะเปลี่ยนร่างเป็นปอปลาเป็นตัวสะกดเนาะคำต่อไป
ชีส
ชีสนะคะ เป็นสอเสือนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนาะตัว S ภาษาไทยจะแทนด้วยสอเสือนะคะ ต่อไปคำว่า
ออนไลน์
ออนไลน์ที่จริงนะคะนอหนูน่าจะเป็นตัวสะกดเฉยๆ แต่ว่าเราไม่ได้ออกเสียงนอหนูด้วยก็ใส่ทัณฑฆาตเนาะกลายเป็นนอหนูการันต์นะคะ ต่อไปคำว่า
แครอท
ครูว่าทุกคนน่าจะรอดรอดส่วนมากทุกคนเขียนตัวอะไร
ที
ภาษาไทย
ทอทหาร
ทอทหารครูก็เป็นนะคะครูก็เคยเป็นเนาะที่จริงเป็นต่อเต่านะคะต่อไป
วานิลา
วานิลานะคะนอหนูก็จริง แต่ถ้าเป็นตัวสะกดปุ๊บนะคะ ภาษาไทยจะใช้ลอลิงนะคะ แบบนี้เป็นต้นมาต่อไป เมื่อกี้คือคำอะไรนะที่เอามาแบบจริง ๆ เลย ใช้ยังไงใช้อย่างนั้นคือคำอะไรนะ
คำบัญญัติ
คำทับศัพท์แต่ต่อไปคือช่วงที่สาม
คำบัญญัติศัพท์บัญญัติศัพท์บัญญัติ
ศัพท์บัญญัติศัพท์บัญญัติศัพท์บัญญัติเรามาดูว่ามันต่างกันยังไงนะคะ ก็คือเป็นยังไงคะ
คำที่บัญญัติขึ้นเพื่อใช้แทนคำต่างประเทศ
คือพูดง่ายๆตามความเข้าใจของเราก็คือ ภาษาไทยเราอ่ะไม่มีอย่างเขา แล้วเราไม่อยากใช้แบบเมื่อกี้เราไม่อยากใช้คำของเขา เราอยากสร้างขึ้นเองอ่ะเราเลือกเราเก่งอ่ะนะคะเช่น hotel เราไม่อยากเขียนฮอโอโฮอย่างเงี้ยเราไม่อยาก เราก็สร้างคำใหม่มาเลยมันคือโรงแรม tram อย่างเงี้ยไม่อยากพูด tram อะไรไม่รู้ยากคนไทยไม่ชอบ เราก็สร้างคำว่ารถรางเป็นต้น
เรือค
เห็นไหมคะภาษาอังกฤษเปลี่ยนเป็นภาษาไทย หรือบางทีอาจจะเป็นบาลีสันสกฤตก็ได้นะคะกรดน้ำส้มนะ lactic acid นะคะกรดน้ำส้มเนาะ acid rain rain คือฝนเนาะ
ไม่ได้
เมื่อกี้ก็คือกรดน้ำส้มอันนี้ก็กรดเหมือนกันก็ฝนกรดอย่างนี้เป็นต้น ก็คือไม่อยากใช้เสียงเดิมนะคะสร้างคำขึ้นใหม่ บางทีอาจจะเป็นบาลีสันสกฤตก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาไทยแท้ก็ได้นะคะ plural นะคะพหูพจน์นะหรือ space หรือคนไทยไม่อยากออกเสียง space อย่างเงี้ยไม่อยากออกนะคะเราสร้างคำใหม่เลย คือคำว่า อวกาศนะ space คือเหมือน space bar คือว่างๆ อวกาศก็คือพื้นที่โล่งๆว่างๆอย่างนี้เป็นต้น คนไทยเก่งไงเราสามารถแบบสร้างคำใหม่ได้
คนไทยเก่ง
เรดิโอแบบอุ้ยฉันพูดยากฉันไม่อยากใช้คำนี้เลยฉันสร้างคำใหม่คือคำว่า วิทยุ ดีไหมดีไหม ยุคนี้น่าจะไม่ค่อยใช้นะน่าจะเป็นยุคพ่อแม่เราเนาะ อ่ะ ใช่ไหม เราไม่อยากออกเสียง philosophy อะไรเนี่ยเหมือน พูดยากเหมือนโซฟีอะไรสักอย่าง
ฟิโลโซเก
ที่จริงเราก็สร้างคำมาเลยคือคำว่า ปรัชญาหรือปรัชญานั่นเองนะคะคือศึกษาเกี่ยวกับความคิดอะไรเงี้ย มา คนไทยจะออกเสียงแค่ตัวย่อ T V T V ที่จริงภาษาอังกฤษใช้คำว่า television มันพูดยากมากเลยฉันไม่ชอบเลยโอ้สร้างคำใหม่เลยใช้คำว่า โทรทัศน์ทัศน์แปลว่ามองเห็นเอาไว้
เ
เป็นต้นเก่งนะเครื่องที่ใช้สำหรับมองอย่างเงี้ย มาต่อไปช่วงที่ 4สุ่มจับจำแนกคือเดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยสุ่มเอาบัตรคำแต่ละกลุ่มแล้วช่วยกันตอบนะคะกลุ่มที่ตอบถูกที่สุดชนะ เดี๋ยวจะรับรางวัลท้ายคาบ คาบต่อไปนะคะดูเวลาก่อน
โอ้ย easy
ยกตัวอย่างเช่นให้นักเรียนตอบมาว่ากลุ่มเราสมมุติเราได้คำนี้
สัมมนา
ให้ตอบว่าเป็นคำทับศัพท์หรือเป็นศัพท์บัญญัติคะ
มันหมดกี่โมงอะ
จริงเปล่า
ทับศัพท์
จริงเปล่า
ผมทราบ
ที่จริงมันใช้คำว่าอะไรนะ เหมือนคำว่าสัมมนาเนี่ย น่าจะคำว่า seminar ถูกต้องคนไทยบอกว่าออกเสียงอะไรเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยฉันสร้างคำใหม่มาเลย สัมมนา ต่อไปคำนี้ค่ะ
ตัดช็อตนี้ออกเลย
เป็นคำทับศัพท์หรือศัพท์บัญญัติคะ มาจากคำว่า
เสียงออก
ก็มาจากคำว่าโหวตอ่ะคือ V O T E เป็นคำทับศัพท์เลยนะคะอันนี้ออกเสียงง่ายคนไทยชอบนะ ต่อไปเนาะ
ต้องตอบไปเลย
เขียนเลยสอน
กลุ่มนี้เอาไหน
เอากลางเลยแม่เดียว เห็นมันแบบ
โรดิโอ
ให้ดึงไปทาง
หนุ่มนะ
เดี๋ยวสองอัน โอเค
ไอ้อะติก
เดี๋ยวมึงแรกจะลิ้นแตก
กลุ่มนี้เป็น กลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มหนึ่ง กลุ่มสองกลุ่มสามและกลุ่มสี่นะคะที่สนุกนะคะกลุ่มสี่นะคะ ปรึกษากันก่อนปรึกษากันก่อนนะคะตอนนี้เป็นกิจกรรมกลุ่มละระดมความคิดก่อนช่วยกันก่อน
อีค่ะเดี๋ยวได้กัน
มีแค่กลุ่มละสี่คำเองนิดเดียว ตกลงกันก่อนนะคะ
อ๋อ เขาบอกนะเป็นบัญญัติหรือทับศัพท์อีนั่น อ๋อ
ให้ตอบว่าเป็นทับศัพท์หรือศัพท์บัญญัติ
อันนี้ศัพท์บัญญัติครับ
พร้อมยัง
ยังค่ะ ใจเย็นๆ
อ่ะ มึงเรียกกันสี่
อ่ะ ปรึกษากันก่อน ปรึกษากันก่อน
คนนั้นเป็นเกย์
อะไรไหม ทับศัพท์
นี่
เขาเรียกทับศัพท์ พลาสติกนี่
เป็นเกย์แน่ ตอบผิดแล้ว
สามารถหาข้อมูลใช้อินเทอร์เน็ตได้ดีมาก เด็กสมัยใหม่รอบรู้นะคะ
อินเทอร์เกย์
แน่นอน มันมาจากภาษาอังกฤษแน่นอน
ครับ เขาเรียนฟรีไฟครับ เขาเรียนฟรีไฟ
เดี๋ยวไม่เป็นไร
สุดยอด
พร้อมยัง
วันนี้เหรอครับผมอ่ะ
น่าจะได้ละ เราจะเสนอไปทีละกลุ่มนะคะ ทีละคำนะคะ อ่ะ กลุ่มหนึ่ง คำแรกที่หนูจะเสนอคือคำว่า กลุ่มหนึ่งคะ อ่ะ หนูจะเลือกคำไหนเสนอให้ครูก่อน
เค้ก
คือคำว่า
เค้ก
เค้ก เป็นคำ
ทับศัพท์
วิ่ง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 นะคะ กลุ่มหนึ่ง หนึ่งคะแนนแล้วนะคะ ต่อไปยังไม่ผิดนะคะ กลุ่มสอง หนึ่งคำ คำว่า ฟอสฟอรัส เอาเพื่อนข้างหลังคิดว่าฟอสฟอรัส เขาจะตอบว่าเป็นคำ
กล้องฟอร์มด้วย
คำอะไรคะ ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เสียงเสียง
คำทับศัพท์ค่ะ
เพื่อนเพื่อนว่าคิดว่าไง ถูก ถูก อ่ะ คำทับศัพท์ถูก ต่อไปกลุ่มสามค่ะ หนึ่งคำ ไดโนเสาร์เป็นคำ เป็นอะไร
ฟอร์ม
ที่หนูค้นมาเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นศัพท์บัญญัตินะคะ ที่จริงภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ไดโนเสาร์ มีซอรัสด้วย ก็เลยสร้างคำใหม่ขึ้นมา ไม่ทับศัพท์เหรอคะ อ๋อ โอเค แสดงว่าหนูหามา มันเป็นศัพท์บัญญัติ เพราะไม่อยากออกเสียงว่าไดโนซอรัส ต่อไปกลุ่มสี่ค่ะ ยังถูกอยู่นะคะ กลุ่มสี่ค่ะ หนึ่งคำ ที่เราได้อะค่ะ เอาคำว่า ทุกคนช่วยกันหน่อยสิคะ
กอล์ฟครับ
อ่ะ กอล์ฟเป็นคำอะไรคะ
อะไรอ่ะ เป็นคำ
บัญญัติหรือทับศัพท์
ทับศัพท์ครับ
ทับศัพท์ถูกต้องค่ะต่อไปกลับมาที่กลุ่มหนึ่งค่ะคำที่สอง
ธรณีวิทยา
ธรณีวิทยาค่ะ
คำบัญญัติ
บัญญัติค่ะถูกต้องค่ะกลุ่มสอง กลุ่มสองคำที่สองค่ะ อะไรนะคะ
เรื่องอะไรแบบ
แป้นพิมพ์เป็นคำอะไรคะ
บัญญัติ
แทนคำว่าอะไรคะ
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดถูกต้องค่ะกลุ่มสามค่ะ ยังไม่มีใครผิดเลยตอนนี้ คำว่า หนูยกตัวอย่างคำว่า อวกาศเป็นคำ บัญญัติแทน space เนาะต่อไปกลุ่มสี่ค่ะ
พลาสติกครับ
พลาสติกเป็นคำ
ทับศัพท์
ทับศัพท์ค่ะ กลับมายังไม่มีใครผิดเลยนะคะที่สองต่อไปคำที่สามของกลุ่มหนึ่งค่ะ
ผังมโนทัศน์
ผังมโนทัศน์เป็นคำ
บัญญัติ
ศัพท์บัญญัติค่ะต่อไปกลุ่มสองค่ะ
วิจัยค่ะ
วิจัยเป็นคำ
บัญญัติค่ะ
ศัพท์บัญญัติถูกต้องค่ะกลุ่มสามค่ะ เก่งมากค่ะตอนนี้
ไดนาโมค่ะ
ไดนาโมเป็นคำ
บัญญัติค่ะ
บัญญัติหรือ เราบัญญัติแทนอะไร คิดดีๆคิดดีๆออกเสียงเหมือนกันเลยไหมภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร เป็นคำว่าอะไร สมมติภาษาอังกฤษใช้ไดนาโม คนไทยก็ยืมมาใช้ไดนาโม แสดงว่าเป็นทับศัพท์หรือศัพท์บัญญัติคะ ใช้เหมือนกันเลย เป็นทับศัพท์หรือศัพท์บัญญัติ อะไรนะคะ ทับศัพท์ค่ะถูกต้องค่ะ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่กลุ่มสี่ค่ะ
ลิฟต์ครับ
ลิฟต์เป็นคำ
ทับศัพท์
ทับศัพท์ก็ยังถูกอยู่ มา ต่อไปทุกกลุ่ม คำสุดท้ายถูกไหมคะ ตายละหรือว่าครูจะ มอบรางวัลทุกกลุ่มนะคะ มากลุ่มหนึ่ง
ธัญพืช
ธัญพืชเป็นคำ
บัญญัติ
ภาษาอังกฤษน่าจะใช้ อะไรนะที่เรากินอะ อาหารเช้าซีเรียล มากลุ่มสองค่ะ
ห้องชุดค่ะ
ห้องชุดน่าจะเป็นคำ
ศัพท์บัญญัติ
แทนคำว่า
อพาร์ตเมนต์
ถูกต้องค่ะสุดยอดค่ะ ต่อไปกลุ่มสามค่ะ เครื่องพิมพ์เป็นคำ
54อ
บัญญัติแทนคำว่าอะไรคะเนี่ย เครื่องพิมพ์ภาษาอังกฤษน่าจะใช้คำว่าอะไรคะ
ปรินเตอร์
ปรินเตอร์เนาะเป็นศัพท์บัญญัติถูกต้องค่ะ ต่อไปกลุ่มสี่ค่ะ
ฟอร์มครับ
ฟอร์มเป็นคำ
เดี๋ยวครับเขียนหมดเลยนะครับ
ไม่หมดนี่คืออะไร เขียนคำที่แก้นะ
ไม่แกล้งเยอะครับ ตรงว่ามี
นี่ไงเขาบอกว่าที่ยืมมาจากประเทศแล้วเปลี่ยนเป็นศัพท์บัญญัติ
เขียนหมด
ให้เปลี่ยนที่มันเป็นขีดเส้นใต้อะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไร อย่างข้อสองหนูขีดเส้นใต้คำว่าอะไร แอร์แล้วหนูจะเปลี่ยนเป็นคำว่า เนี้ย
แม่น
เอ้ยหนูคิดว่าสลากเนี่ยภาษาอังกฤษมีไหม เออหนูคิดว่าใช้คำว่าอะไร
ไม่สอง
เบอร์เบอร์หนูจะใช้คำว่า
แอร์กะ
แม่เพิ่งซื้อ เก็บไป
แอร์แอร์
พัดลมความเย็น
เอ อันนั้นคือคนไทยเราเรียกง่ายเนาะอะไรที่มันสั้นๆเนาะ
แอร์ว่าไหนมาตัว
ถ้าแอร์แล้วเราใช้แอร์เนี่ยแสดงว่าเป็นทับศัพท์แต่อันนี้เขาให้เขียนเป็นศัพท์บัญญัติ อย่างที่ครูพูดอยู่บ่อยๆเนาะคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยที่จริงเราก็มีศัพท์บัญญัติแต่เราไม่เรียกนะคะ ไม่มีใครเรียกนะคณิตกรนะ ฮาร์ดแวร์นะกระด้างพันอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีใครเรียกนะคะ ก็แล้วแต่บริบท ส่วนใหญ่ก็ใช้ confirm ใช่ไหม
เคสคือเรื่องกรณีสภาพข้อเท็จจริง หลักฐานพยานตัวจริงเป็นจริงรูป
คิด
เอาเรื่องกับกรณี
จะใช้คำว่าห้ามอย่างเด็ดขาดก็ได้หรือคำว่าระงับก็ได้ ระงับการออกอากาศเนี้ยระงับก็ได้
เคสกะ
ข้อ 4ค่ะขีดเส้นใต้คำว่า
confirm
หนูเปลี่ยนเป็นคำว่า
ยืนยันที่สุด
อ่ะยืนยันใช้คำว่ายืนยันได้นะคะ
ก็ใส่เหมือนก็ต้องว่า
ข้อ 3ใช้คำว่าระงับก็ได้ห้ามก็ได้ ข้อ 4ยืนยันเนาะยืนยันก็ได้รับรองก็ได้ ข้อ 5ขีดเส้นใต้คำว่าเคสเนาะคือคำว่า
กรณี
กรณีค่ะถูกต้องค่ะ
นี่ของยากเลย
ค่ะ ขีดเส้นใต้คำว่าเบอร์เปลี่ยนเป็นคำว่า
กีตาร์ต้องบอก
ถูกต้องค่ะหมายเล
ต้องบอกมันแบบฟัง
ใช่ก็ข้อ 6เลยรับรอง
ข้อ 6หมายเลขจ้า ข้อ 7ค่ะขีดเส้นใต้คำว่า
โหวต
โหวตนะคะ เปลี่ยนเป็นคำว่า
เลือก
ลงมติ
ลงมติก็ได้ หรือออกเสียงคะแนน
ข้อผมเขียนเลือกเวลา
แก้ไขได้ เลือกเนี่ยแบบ
ออกเสียงก็ได้
มติลงมติกะลงมติ
เลือกใช้ในสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ต่อไปข้อ 8ขีดเส้นใต้คำว่า
แบง
แบงค์เปลี่ยนเป็นคำว่า
ตัง
ธนาคาร
ธนาคารไม่ใช่ตัง
ดีเขียนว่าออกเสียง
ตลก
อ๋อตลกนะคะว่าเนาะจ้ะข้อ 9ค่ะขีดเส้นใต้คำว่า
โน้ต
โน้ตเปลี่ยนเป็นคำว่า
จดบันทึก
ถูกต้องบันทึกก็ได้ค่ะจดบันทึกก็ได้
จดบันทึกนี่เราเรียนสองตัวไหนเนอะ
และข้อ C สุดท้ายง่ายที่สุดเลย
ซีเรียส
ซีเรียสเปลี่ยนเป็นคำว่า
ซีเรียส
ถูกต้องนะคะอ่ะ
เครียด
จดบันทึกเราเรียนสองตัว
รวบรวมคะแนนก่อนรวบรวมคะแนน
ออกจากเล่นไปเลย
จริงจังนะ เขาไม่จริงจัง
กูตึงเครียดอันนี้จริงจัง
จริงจังมันยังไม่มากพอเอา
โอ้
เครียดก็ได้เคร่งเครียดก็ได้นะคะ
ผมเริ่มจะหัวเราะแล้ว
จริงจัง
เครียด
ครับเขียนที่หลังๆนี้เลยครับ
เลย
ครับ
อ่ะ
เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศ
อ่ะเขาใช้ยังไงเราก็ใช้อย่างนั้นนะคะนี่คือสรุปใจความสำคัญเลยส่วนศัพท์บัญญัติคืออะไร
เรานำมา
เรานำมาแล้วใช้เลยไหม
ไม่
เราทำอะไรก่อน
แต่ง
เปลี่ยนเป็นคำใหม่สร้างคำใหม่ขึ้นมานี่คือข้อแตกต่างระหว่างคำทับศัพท์กับศัพท์บัญญัตินะคะสำหรับวันนี้เนาะเรื่องคำทับศัพท์กับศัพท์บัญญัติก็ต้องฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับ
เออไอ้นุมึงเปิด
ครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องต่อไปนะคะ มีอะไรสักถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้ว
เอาไม่มีตามเคยนะคะ
เราเอาเลย
อ่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะจบห้องเรียนได้ค่ะ
ลงมติ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ใครใครสอน